One, please.
หนังเก่า เพียงแค่ได้ยินคำนี้ หลายๆ คนอาจจะนึกถึงภาพที่จืดจาง เสียงที่ไม่คมชัด หรือเรื่องราวที่ดูเก่าเกินไปสำหรับยุคนี้ แต่คุณรู้ไหมครับว่า หนังเก่ามีเสน่ห์และมีคุณค่าในแบบที่หนังสมัยใหม่ไม่สามารถเทียบได้ เหตุผลแรกก็คือ หนังเก่าเป็นหน้าต่างสู่ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมในยุคนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย ภาษา หรือสภาพสังคม และช่วยให้เราเข้าใจถึงความเปลี่ยนแปลง และวิวัฒนาการของสังคม การดูหนังเก่าเหมือนกับการเดินทางย้อนเวลา ทำให้เราได้สัมผัสกับบรรยากาศ และความรู้สึกของคนในอดีต อีกหนึ่งเหตุผลที่หลายๆ คนมักจะมองข้ามก็คือ เรื่องของความคิดสร้างสรรค์ และนวัตกรรมทางเทคนิคที่เกิดในยุคนั้นๆ หนังเก่าหลายๆ เรื่องได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการหนัง ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการถ่ายทำ โดยการใช้แสงเงาและมุมกล้องที่ถูกออกแบบมาอย่างละเอียดอ่อน อย่างในหนังเรื่อง Metropolis หนังไซไฟในปี หนึ่งเก้าสองเจ็ด เป็นหนังที่ยังสร้างความประทับใจให้กับคนดูในยุคปัจจุบันได้เสมอ เทคนิคการสร้างหนังในยุคก่อนที่ไม่มีเทคโนโลยี ซี จี ไอ หรือการถ่ายทำด้วยระบบดิจิทัล ทำให้ผู้กำกับและทีมงานต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ในแบบที่หนังยุคใหม่ไม่ได้ใช้ เราจะเห็นถึงความละเอียดและทักษะของคนทำหนังในแบบที่ยากจะลอกเลียนได้ และด้วยเหตุผลนี้ หนังเก่าจึงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้กำกับและนักทำหนังรุ่นหลัง และเหตุผลอีกข้อก็คือ หนังเก่าหลายๆเรื่องมีนักแสดงที่กลายเป็นตำนานในวงการหนัง เช่น ฮัมฟรีย์ โบการ์ต
Maybe not today, maybe not tomorrow, but soon and for the rest of your life.
ออเดรย์ เฮปเบิร์น
Well, hello, how are you?
มาร์ลอน แบรนโด
It wasn't him, Charlie. It was you.
และอีกมากมาย พวกเขาไม่ได้แค่ทำให้ตัวละครมีชีวิต แต่ยังสร้างความทรงจำที่ยังอยู่ในใจของผู้ชมมาจนถึงทุกวันนี้ การแสดงที่มีเสน่ห์และทรงพลังของพวกเขาทำให้ตัวละครในหนังนั้นๆมีชีวิตชีวาและน่าจดจำ การดูหนังเก่าไม่เพียงแต่เป็นการชื่นชมเรื่องราว แต่ยังเป็นการชื่นชมผลงานการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์และมีคุณค่าในตัวของมัน หนังเก่ายังมีมุมมองและการเล่าเรื่องที่ไม่เหมือนใคร บ่อยครั้งที่หนังเก่าเน้นการสำรวจความเป็นมนุษย์ ตัวละครที่มีมิติและความซับซ้อน ทำให้ผู้ชมได้คิดและตั้งคำถามเกี่ยวกับชีวิตและสังคม อย่างเช่น The Godfather ที่พูดถึงเรื่องความรัก ความซื่อสัตย์ และเรื่องของครอบครัว ซึ่งมันยังคงมีความหมายในทุกยุคทุกสมัย หรือในหนังเรื่อง twelve Angry Men ที่ว่าด้วยเรื่องของความยุติธรรม และการตัดสินใจ ซึ่งยังคงเป็นประเด็นที่ทันสมัยจนถึงยุคปัจจุบัน หนังเหล่านี้มีเนื้อหาที่ลึกซึ้งและสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมมาอย่างยาวนาน และนอกจากนี้การดูหนังเก่ายังเป็นการช่วยรักษามรดกทางวัฒนธรรมของเรา เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ และการที่เรายังคงดูมันอยู่ และให้ความสำคัญกับมัน ก็จะช่วยให้มันยังคงอยู่ และไม่ถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา และการสนับสนุนหนังเก่ายังเป็นการให้เกียรติแก่ผู้สร้างหนังในอดีต และอนุรักษ์ผลงานที่มีคุณค่าสำหรับคนรุ่นหลัง แถมยังเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับผู้ที่สนใจในการสร้างหนัง ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับ นักเขียนบท หรือทีมงานในด้านต่างๆ การศึกษาหนังเก่าจะช่วยให้เราเข้าใจเทคนิคการเล่าเรื่อง การสร้างบรรยากาศ และการพัฒนาตัวละคร เราจึงสามารถนำไปปรับใช้ในการสร้างสรรค์หนังใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนี่ครับก็คือเหตุผลทั้งหมดว่าทำไมเราถึงควรดูหนังเก่า ในครั้งหน้าที่คุณอยากดูหนัง ลองเปิดใจกับหนังเก่าๆสักเรื่องนะครับ มันอาจจะทำให้คุณได้พบกับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่น่าประทับใจ และจะไม่มีวันลืมครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Frame Rate ขอตัวลาไปดูหนังก่อน สวัสดีครับ